เสียงอะไรอ่ะ
นายหญิงครับนายหญิง นายหญิง นายหญิงครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
มีอะไร เกิดอะไรขึ้น
ไฟครับ ไฟไหม้ที่โรงเรียน
อะไรนะ ไฟไหม้ ไปดูเร็วน้อย
ไอ้ไฟไหม้ ช่วยกันดับแล้วไอ้ ไอ้ไอ้แพ็ค โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเร็ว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 
เฮ้ย
ไปไปไป คุณหนูคุณหนูคุณหนูไม่ไปค่ะคุณหนูไปไม่ได้มันอันตรายค่ะด้วยปล่อยไปไม่ได้ นายเกดนายเกดช่วยคุณหนูด้วยดูคุณหนูหน่อย
นายหญิง นายหญิง นายหญิง
ใจใจอย่าไปลูกใจ ใจ ใจ ใจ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 อย่าไปอันตรายใจใจเอาหนังสือในอยู่ได้นะ
เฮ้ยถอยไปอย่าถือโอกาสแตะต้องแฟนฉัน ปิ่น เป็นไงบ้าง
ใจอย่าไปลูกใจ ใจใจ พ่อไม่ช่วยใจไปไป
จอย
ใจ
จอย น้อย น้อยน้อยเดี๋ยวครับ